สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง Manga ไดอารี่ นะครับผม ช่องนี้ก็คุยเรื่อยเปื่อยนะครับ แบบคนชอบการ์ตูนครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาชวนเพื่อนๆนะครับ คุยกันถึงท่าเตะแมงป่องนะครับ ของน้องเทนนิสนะครับผม ที่เพิ่งได้เหรียญทองโอลิมปิกไปนั่นเองนะครับผมว่ามีตัวละครนะครับ ในการ์ตูนเรื่องไหนนะครับ ที่มีท่าเตะแมงป่องนะครับ แบบน้องเทนนิสนี้เลยนะครับผม ที่จริงนะครับ ในการ์ตูนนะครับ เขาก็บอกเลยนะครับว่า ท่าเนี่ยครับเป็นท่าที่มีแต่คนรูปงามนะครับ เท่านั้นนะครับ ถึงจะทำได้นะครับผม แล้วตัวละครนั้นนะครับ จะเป็นใครนะครับ ก็มาชมกันเลยในคลิปนี้นะครับผม คำเตือนนะครับ คลิปนี้ก็เป็นเพียงการชวนคุยนะครับผม ดังนั้นก็ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆนะครับ ถ้าไม่ถูกใจใครนะครับ ก็อย่าถือสานะครับผม เอาละครับ งั้นก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าแรงบันดาลใจนะครับ ในการทำคลิปนี้นะครับ ก็เกิดจาก การที่ดูนะครับ น้องเทนนิสนะครับ ที่ ได้แชมป์เหรียญทองโอลิมปิกไปนะครับผม ในระหว่างที่เชียร์นะครับ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ แล้วก็ดีใจไปกับตัวน้องเขาด้วยนะครับ ว่าเขาเนี่ยสามารถพลิกนะครับ มาชนะนะครับ ได้เหรียญทองได้นะครับ ในระยะเวลาไม่กี่วิเองนะครับ ก่อนที่จะหมดเวลานะครับ ก็เรียกได้ว่าหัวใจของเธอเนี่ยครับ สุดยอดมากเลยนะครับผม แต่ว่า มันมีสิ่งหนึ่งนะครับ ที่ผมเนี่ยรู้สึกแบบสะดุดตามากเลยนะครับ ก็คือในช่วงนะครับ ที่คะแนนสูสีอยู่นะครับ แล้วก็เป็นน้องเทนนิสเนี่ยครับ ตามอยู่ที่คะแนน ห้าต่อหก นะครับผม น้องเทนนิสเนี่ยก็ใช้ท่าเตะท่าหนึ่งนะครับ ที่ตอนแรกดูเผินๆนะครับ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับผม แต่ว่าพอได้มาดูภาพช้าเนี่ยครับ ก็รู้สึกตกใจนะครับว่าทำไมนะครับ เธอถึงทำท่าเตะแบบนี้ได้ยังไงนะครับ มันเป็นท่าเตะที่เรียกได้ว่าท่าเตะแมงป่องนั่นเองนะครับผม ก็ว่ากันว่านะครับ ท่าเตะนี้ครับ เป็นท่าที่ทำยากมากนะครับผม ในหมู่นักเทควันโดนะครับผม หรือเปล่านะครับผม แต่ว่าถ้าเราดูจากการเตะของน้องเทนนิสแล้วนะครับ เราก็จะรู้เลยนะครับว่ามันเป็นท่าที่เรียกได้ว่าค่อนข้างฝืนธรรมชาติเหมือนกันนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยร่างกายคนเราเนี่ยถ้า จะเตะขึ้นมานะครับ ก็จะเตะจากล่างขึ้นบนนะครับ จากหลังใบหน้าเนี่ยมันก็จะง่ายกว่านะครับ แล้วมันก็จะเป็นธรรมชาติมากกว่าจริงไหมครับ แต่ว่าท่าแมงป่องแบบนี้ครับ มันเรียกได้ว่านะครับ เป็นท่าที่ค่อนข้างฝืนธรรมชาติมากเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยคนที่ สามารถทำท่านี้ได้เนี่ยก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นคนที่มีตัวอ่อนมากเลยจริงไหมครับ แล้วท่าเตะแมงป่องแบบนี้ครับ มันก็ทำให้ผมนะครับนึกถึงตัวละครเรื่องนึงนะครับ จากการ์ตูนนะครับที่ผมชอบมากเลยนะครับ การ์ตูนเรื่องนั้นนะครับ ก็คือเรื่องนี้นั่นเองนะครับ ข้าชื่อโคทาโร่นะครับผม เป็นการ์ตูนนะครับที่เรียกได้ว่านะครับดัง มากนะครับสำหรับผมนะครับในยุค เก้าสิบ นะครับผมถ้าใครที่ทันอ่านนะครับก็จะรู้เลยนะครับว่าการ์ตูนเรื่องนี้ครับมีฉากแอคชั่นที่เท่นะครับแล้วก็ตลกมากด้วยนะครับผมแล้วเรื่องราวของโคทาโร่นะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะครับผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับก็เป็นเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับโคทาโร่นะครับแล้วก็มายูมินะครับก็คือสองคนเนี่ยก็เป็นเพื่อนกันนะครับตั้งแต่เด็กนะครับผมซึ่งโคทาโร่เนี่ยก็เป็นชายหนุ่มนะครับผมยาวนะครับส่วนมายูมิเนี่ยก็จะเป็นหญิงสาวนะครับน่ารักนะครับผมซึ่งเธอเนี่ยครับก็อยู่หน่วยนะครับสารวัตรนักเรียนนะครับที่จะต้องคอยทำหน้าที่นะครับหาพวกผิดระเบียบนะครับซึ่งตัวของโคทาโร่ที่เป็นพระเอกของเรื่องเนี่ยก็เป็นคนที่ผิดระเบียบจังๆเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นคนผมยาวนะครับผมก็เป็นเรื่องราวของสองคนนี้นี่แหละนะครับในเรื่องนี้นะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับเพราะว่าสองคนนี้ครับก็มักจะไปพัวพันนะครับกับเรื่องราวนะครับที่มันดูใหญ่โตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลอบปลงพระชนนะครับขององค์หญิงนะครับหรือว่าเข้าไปตะลุยแดนเถื่อนนะครับการเกี่ยวข้องกับองค์กรขนาดใหญ่นะครับผมแล้วก็เกิดการต่อสู้กันขึ้นนะครับผมแล้วตัวโคทาโร่เนี่ยครับก็เรียกได้ว่าเป็นนักสู้นะครับที่มีฝีมือ เก่งฉกาจมากนะครับผมเป็นคาราเต้นะครับตัวเขานะครับก็เก่งขนาดไหนนะครับเก่งขนาดที่ว่าใครๆนะครับในเรื่องเนี่ยก็อยากนะครับที่จะสู้กับโคทาโร่คนนี้นะครับผมเพราะว่าการที่นักสู้นะครับได้เจอคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อเนี่ยก็เป็นความสุขนะครับของพวกนักสู้นั่นเองนะครับผมที่จริงเรื่องราวของการ์ตูนเรื่องนี้นะครับก็มีอีกเยอะนะครับผมไว้ผมนะครับจะทำคลิปแยกนะครับรีวิวนะครับแล้วก็แนะนำในการอ่านการ์ตูนเรื่องนี้นะครับผมก็สนุกมากเลยนะครับผมแล้วก็อาจจะมีทะลึ่งตึงตังนิดหน่อยนะครับก็มองเป็นสีสันไปนะครับแล้วตัวละครนะครับที่มีท่าเตะแมงป่องนะครับก็คือหนึ่งในคู่ต่อสู้นะครับของโคทาโร่นั่นเองนะครับตัวละครเนี่ยครับชื่อว่าบิเรอิงคาโอรุนะครับก็เป็นคู่ต่อสู้นะครับของโคทาโร่ในการแข่งขันคาราเต้ระดับเขตนะครับผมที่ก่อนจะไปแข่งรอบชิงนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้ครับก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครสายหนุ่มรูปงามนะครับก็คือโผล่มาทีไรนะครับก็จะมาแบบฉากเต็มหน้านะครับแย่งซีนชาวบ้านเขาเสมอนะครับผมก็เรียกได้ว่าคนเขียนนะครับก็แซวว่าตัวเนี้ยครับทำให้เปลืองหน้ากระดาษนะครับผมแต่ว่าเพราะว่าเป็นตัวละครคนหล่อนะครับก็เลยต้องวาดเต็มหน้านะครับผมและวิชาเด็ดของเขานะครับก็คือวิชาจี้จุดนั่นเองนะครับผมตัวเขาเนี่ยมีความสามารถในการที่จะจี้จุดนะครับให้คนนะครับถือลาดนะครับแล้วก็จี้จุดให้คนสลบได้นะครับผมแล้วก็สามารถที่จะจี้จุดรักษาบาดแผลแล้วก็อาการบาดเจ็บของตัวเองได้ด้วยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากเหมือนกันนะครับผมแล้วนอกจากวิชาจี้จุดนะครับตัวละครบิเรอิงคาโอรุเนี่ยครับก็มีความสามารถในการเต้นบัลเล่นะครับผมก็คือใช้วิชาบัลเล่นะครับผสมผสานกับคาราเต้นะครับทำให้การต่อสู้ของเขาเนี่ยมีความพิสดารนะครับผมเนี่ยครับท่าเตะของเขานะครับก็จะผสมบัลเล่นะครับกับคาราเต้เข้ามานะครับและนะครับหนึ่งในท่าไม้ตายของเขานะครับก็คือท่าลูกเตะแมงป่องนั่นเองนะครับผมซึ่งลูกเตะแมงป่องของเขาเนี่ยครับเขาเนี่ยก็จะใช้นะครับมือเนี่ยจิ้มเข้าไปนะครับที่คู่ต่อสู้นะครับเหมือนกับตรงแขนของแมงป่องนะครับแล้วพอคู่ต่อสู้นะครับกัน มือของเขาได้นะครับผมเขาก็จะอาศัยจังหวะที่เผลอตรงนี้ครับตวัดขานะครับจากข้างล่างนะครับอ้อมไปด้านหลังนะครับขึ้นมาจกที่หัวของคู่ต่อสู้นั่นเองนะครับเป็นท่าแบบนี้นะครับผมก็เหมือนกับแมงป่องนะครับผมก็เรียกได้ว่านะครับท่านี้เป็นท่าที่รุนแรงมากเลยนะครับผมถ้านะครับไม่ใช่พระเอกเนี่ยก็คงจอดไปแล้วนะครับแต่ว่าท่านี้นะครับสุดท้ายนะครับก็โดนโคทาโร่พระเอกของเรื่องนะครับสามารถแก้ได้เหมือนกันนะครับโดยการนะครับใช้ท่าเตะแมงป่องเดียวกันนะครับป้องกันนะครับผมคือโคทาโร่พระเอกของเรื่องนี่ครับก็เรียกได้ว่านะครับเป็นจอมเลียนแบบนะครับก็คือตัวเขาเนี่ยเห็นใครนะครับใช้ท่าอะไรนะครับเขาเนี่ยก็สามารถเลียนแบบได้นะครับโดยตัวเขานะครับก็สามารถที่จะเลียนแบบได้นะครับแม้เพียงเห็นแค่ครั้งเดียวนะครับและสุดท้ายนะครับในการต่อสู้นะครับก็เป็นโคทาโร่นะครับที่เป็นฝ่ายชนะไปนะครับผมโดยในระหว่างต่อสู้นะครับก็ตลกมากนะครับเพราะว่า ตัวบิเลอิงนะครับก็บอกกับโคทาโร่นะครับว่าที่จริงท่าเนี่ยมันเป็นท่าของคนหล่อนะครับแล้วก็หนุ่มรูปงามนะครับซึ่งมันน่าแปลกนะครับที่โคทาโร่พระเอกของเรื่องนะครับที่เป็นคนขาสั้นเนี่ยไม่น่าที่จะทำท่านี้ได้นะครับแล้วโคทาโร่เนี่ยก็เลยยกขาขึ้นมานะครับทำเป็นท่าเตะแมงป่องให้เขาดูอีกทีนะครับว่าน่าแปลกที่ตัวเขาเนี่ยครับก็สามารถใช้ท่านี้ได้นะครับแสดงว่าตัวเขาเนี่ยต้องเป็นคนรูปงามเหมือนกันแน่เลยนะครับผมแต่บิเลอิงนะครับเขาก็เหมือนกับยอมรับความจริงไม่ได้นะครับเขาก็เลยบอกว่าที่จริงท่าเตะแมงป่องเนี่ยครับมันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นนะครับหรือเป็นท่าพื้นฐานของหนุ่มรูปงามเท่านั้นเองนะครับผมอย่างว่านะครับเป็นการ์ตูน action comedy นะครับที่สนุกนะครับถ้าใครมีโอกาสนะครับก็ลองไปหาดูได้นะครับเป็นของวิบูลย์กิจนะครับไม่แน่ใจว่าลิขสิทธิ์ตอนนี้ยังอยู่ไหมครับห้าสิบเก้าเล่มจบนะครับแล้วก็มีอีกภาคหนึ่งด้วยนะครับเป็นภาคยูโดนะครับสนุกนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับตัวละครที่มีท่าเตะแมงป่องนะครับเหมือนกับน้องเทนนิสนะครับผมแม้รูปแบบนะครับอาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ก็เรียกได้ว่านะครับมีความคล้ายกันนะครับตรงที่มีการเตะตวัดนะครับจากด้านหน้านะครับไปด้านหลังแล้วก็อ้อมไปข้างบนนั่นเองนะครับทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยไม่ทันตั้งตัวนะครับผมและสุดท้ายนะครับก่อนจากกันนะครับก็จะมีช่วงนะครับคลิปแนะนำนะครับแล้วทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับที่จะกดติดตามด้วยนะครับผมเพราะว่ามีอีกหลายเรื่องนะครับมาคุยกับเพื่อนๆมากมายเลยนะครับผมแล้วช่วงคลิปแนะนำนี้นะครับถ้าใครนะครับชอบคลิปไหนนะครับก็กดเข้าไปดูได้นะครับมีเรื่องราวมากมายเลยครับมาคุยกับเพื่อนๆนะครับก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ